ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่อง ของเล่นในระบบ โซลาร์เซลล์ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น กริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ สั่งมาจาก เว็บไซต์ AliExpress นะครับของมาจากประเทศจีน นะครับเป็น กริดไท 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์ มี กันย้อนนะฮะ limit นะฮะ limiter นะฮะก็คือมีระบบกันย้อนมีตัว CT กันย้อนนะครับ รับ PV input นะฮะที่ 120 ถึง 180 โวลต์นะฮะใช้แบตได้นะครับตัวนี้ ใช้แบต 96 โวลต์นะครับผมจะเอามาใช้กับแผง4แผงนะฮะอนุกรมกัน4แผงนะครับ นะฮะข้อมูลก็รับ แผงโซลาร์เซลล์120 ถึง 180 ก็4แผงเนี่ยอนุกรมกันนะฮะ แรงดันแผงอยู่ที่ประมาณ40กว่าโวลต์นะฮะอนุกรมกันก็4แผงก็อยู่ประมาณ160 170 โวลต์นะครับ นี่เป็นตัวสินค้านะครับ เพิ่งได้รับ มาสดๆร้อนๆนะฮะก็ถ่ายคลิปแกะดู นะครับ ถ่ายคลิปไปด้วยดู เผื่อมันมีความเสียหายเราจะได้เอาไปยืนยันกับทาง AliExpress ว่าสินค้าส่งมาเสียหายหรือว่าสินค้าส่งมาแล้วไม่ใช่ สินค้าตามที่เราสั่งนะฮะก็มีคลิปวิดีโอให้เป็นหลักฐานด้วยแล้วก็ถือโอกาสรีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะดูกันเลยหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ ลืมบอกราคานะครับ ราคาที่ผมสั่งมานะฮะ อยู่ที่ 5,600 กว่าบาทนะครับ จำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนสั่งอ่ะในเว็บไซต์อ่ะมันขึ้นที่ 5,500 กว่าบาทนะครับแต่ว่าพอ มันหักเงินจากบัญชีธนาคาร นะครับมันหักไป 5,600 กว่าบาท นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของค่าเงินนะฮะที่ไม่แน่นอน นะครับก็เลยแพงกว่าเดิมแพงกว่าในเว็บไซต์แพงกว่าราคาที่เขาติด ไว้ในเว็บ ประมาณ100 กว่าบาทก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ นะราคาอยู่ที่ 5,600 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ คู่มือนะฮะแล้วก็วิธีใช้งาน ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตัวสินค้า นะครับก็มีสายไฟมาให้เรียบร้อยเนาะ มีสายไฟมาให้มีตัว กันย้อนนะฮะตัวนี้จะเป็น CT กันย้อนนะครับแล้วก็บวกหน้าจอกันย้อนเดี๋ยวผมแกะผมยกออกมาก่อนนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นตัว คือเป็นตัวกันย้อนนะครับใช้ต่อ CT กันย้อน เอาไปคล้องกับ ตัวนี้ต้องคล้องกับโหลดนะฮะเดี๋ยว ในการใช้งานเดี๋ยวผม จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมต้องเอาไปติดตั้งใช้งาน ไม่ได้ติดตั้งที่บ้านนี่หรอกนะครับแต่ติดตั้งในส่วนของ ร้านนะฮะร้าน ที่ เป็นร้านโทรศัพท์ ที่ผม เปิดอยู่นะฮะเป็นร้านแฟนโทรศัพท์ของแฟนนะครับ สายตัวนี้เขาก็แถมมาตัวนี้มันไม่มีปลั๊กเสียบนะครับมันจะเป็นจุดต่อ AC จะเป็น ตัวขันหางปลานะครับ ก็สายเนี่ยเราไม่เอาอยู่แล้วแหละเดี๋ยวถอดออกเลย ผมก็ทำสายไว้เตรียมทดสอบ นะครับ ว่าเราต้องเทสเบื้องต้นก่อนว่า มันเปิดติดหรือเปล่านะฮะ ก็ดูเช็คความ เรียบร้อยแล้วก็คงไม่มีอะไรเพราะว่า ตัว กล่องมันเนี่ย มันแพ็คด้วยโฟมนะครับมีรอยนิดหน่อยนะ นี่สเปคมันนะครับ 1,200 วัตต์นะฮะ120 ถึง 180 โวลต์ AC 180 ถึง 260 โวลต์นะฮะที่ทำงานได้นะครับ ด้านนี้นะครับเอาไว้ต่อแผงหรือต่อแบตเตอรี่ก็ได้นะครับต่อแผงก็ได้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไว้ต่อกันย้อนนะฮะไม่ได้ใช้งานไม่ต้องต่อก็ได้นะครับกันย้อนนะครับถ้าจะใช้งานก็ต่อไม่ใช้งานก็ไม่ต้องเสียบเกะกะ นะครับอันนี้ต่อไฟเข้านะฮะ L N กาวนะฮะ ทำไมถึงผม เลือกสั่งตัวนี้มานะครับ กำลังวัตต์ไม่เยอะนะฮะอยู่ที่ 1,200 วัตต์ แต่ว่าผมเคยซ่อมนะครับเพื่อนสมาชิกเคยเอามาซ่อมคือวงจรมันไม่ซับซ้อนนะฮะ ถ้ามันมีปัญหาซ่อมง่ายนะครับซ่อมง่ายวงจรเหมือน วงจรในฝั่งของอินเวอร์เตอร์เนี่ยฝั่ง AC เนี่ยจะเหมือนกริดไทตัว1,000 วัตต์ ที่เราใช้งานกันนะฮะตัว1,000 วัตต์ตัวรุ่นเล็กอะฮะ1,000 วัตต์ตัวซูเออร์สีแดงอะไรพวกเนี้ยนะฮะจะเหมือนกันเลยนะครับ ทางฝั่ง converter ก็ วงจรก็ไม่ซับซ้อนนะครับถ้าพังก็ซ่อมง่ายนะฮะผมเลยเลือกตัวนี้มาเพราะว่าถ้าไม่มีปัญหาผมก็สามารถซ่อมได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองต่อไฟเข้ากันดูนะฮะ อันนี้ผมจ่าย AC เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ มันจะใช้ไฟ AC ในการทำงานในการเซตค่านะฮะก็คือต่อไฟ AC เข้าไปตัวเครื่องก็จะติดเลย นะครับพอมี DC เข้ามาเนี่ยตัวเครื่องก็จะรันเลยนะฮะไม่ต้องเปิดสวิตช์อะไรไม่มีสวิตช์ปิดเปิดอะไรนะฮะ เราอยากทำสวิตช์ปิดเปิดเราก็ทำเบรกเกอร์เอานะครับเบรกเกอร์ AC เบรกเกอร์ AC เบรกเกอร์ DC เอานะฮะต้องการ หยุด run เราก็สับเบรกเกอร์ แผงลงมันก็จะหยุดนะครับ แต่ว่าสวิตช์ปิดเปิดมันไม่มีนะฮะก็คือถ้ามีไฟเข้ามานี่ก็คือ run เลยนะฮะมีไฟ AC มีไฟ จากแผงเข้ามาก็ run เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของหน้าจอ อันนี้มันมีพลาสติก บางๆแปะกันรอยอยู่นะฮะมันก็เลยดูแบบว่ามันอาจจะ หน้าจอไม่ใสนะฮะ นี่นะครับโชว์ อันนี้เป็นรุ่นนะฮะ 1,200 วัตต์แรงดัน Input 120 ถึง 180 โวลต์นะครับ แปลงเป็น AC 220 โวลต์นะฮะ ก็ด้านนี้เป็น กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ที่บันทึกตอนนี้ยังเป็น 000 อยู่เพราะว่า มันยังไม่ได้รันนะเพิ่งเปิดครั้งแรกนะฮะอันนี้เป็นกำลังการผลิต นะฮะกำลังการผลิตณช่วงเวลานั้นนะครับก็ตอนนี้อยู่ 0000 วัตต์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น แรงดัน AC นะครับที่มันวัดได้ 218 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ นะครับอันนี้หมวดนะฮะ หมวดก็คือตอนนี้มันอยู่หมวด PV นะครับก็คืออยู่หมวดแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเราอยากใช้แบตต้องเข้าไปตั้งนะครับ อันนี้เป็นแรงดันจากแผงเป็น0โวลต์เพราะยังไม่มีไฟเข้ามาอันนี้เป็นกระแสจากแผงนะครับ มันฟ้องอยู่ตอนนี้นะฮะ ว่า DC input low นะครับก็คือไม่มีไฟทาง input นั่นแหละนะครับ นี้การตั้งค่านะฮะกดเซตเข้าไป ไม่รู้ผมจะจำได้ป่ะนะ อันนี้เป็นการตั้งค่าหน้าแรกนะฮะเป็นการเลือกภาษานะครับอันนี้เป็นเลือกได้2ภาษา นะครับก็ มันเลือกเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะฮะ LED backlight นะฮะ5น่าจะเป็น5นาทีนะครับ Delay start นะฮะ Delay start set ก็คือ ถ้ามีไฟพร้อมทุกอย่างจะ relay 10 วินะครับ นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เรากด1ทีมันขึ้นหน้านี้นะฮะกด1ที นะครับกดเข้าไปอีกทีนึงจะเป็นหน้าตั้งค่านะฮะ ตรงนี้แบตเตอรี่ CP grid นะฮะเป็น N หมายถึงว่าไม่ได้ใช้โหมดแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็น N ก็จะเป็นโหมดโซลาร์เซลล์นะฮะ อันนี้เป็นแรงดันแบตเซตนะฮะมันเซตสูงตัดต่ำตัดได้นะครับแรงดันแบตเตอรี่ อยู่ที่96นะฮะที่ตามที่เขาเซตไว้ตามค่าโรงงานที่มานะฮะ แรงดันต่ำตัดของแบตก็คืออยู่ที่88โวลต์ถ้าเราใช้ในโหมดแบตเตอรี่เนี่ย เราสามารถเซตได้ว่าจะให้มันตัวกริดไทหยุดทำงานที่แรงดันแบตกี่โวลต์นะครับ ก็เหมือนสูงตัดต่ำตัดนั่นแหละนะฮะเพราะว่าเราถ้าเรามันไม่มีโหมดเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีโหมดนี้นะฮะมันก็จะดึงแบตจนต่ำเกินใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เป็น limit เป็น power นะฮะ limit ที่ ว่าเราต้องการให้มันออกกี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองเซตดูเนาะ ว่ามันเซตได้สูงสุดกี่วัตต์ ของมัน standard set ไว้800ได้แค่900นะฮะ ถ้าในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่เนี่ย นะครับมันจะดันได้สูงสุดแค่900วัตต์นะฮะ ได้แค่900นะครับ ผมลองเซตโหมดแบตเตอรี่เป็น Y นะฮะ โอเคเป็น Y ตอนนี้เป็นโหมดแบตเตอรี่นะครับแล้วเราลองออกมาดูหน้าจอปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น Standby แบต CP โหมดนะฮะก็คือแบตเตอรี่โหมดนะครับรองรับ แรงดันอยู่ที่ 88 ถึง 120 โวลต์ นะฮะผมไม่มั่นใจว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่โหมดเนี่ย มันสามารถใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมอนุกรม3แผง อนุกรม3แผงก็เกินอยู่ดีนะ4 3 12นะฮะ อนุกรม2แผง2แผงก็80กว่าโวลต์ก็อาจจะไม่พอดีนะครับถ้าใช้ในโหมดแบตเตอรี่ใช้แผง อาจจะไม่พอดีนะฮะ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกลับเป็น PV โหมดนะฮะ ถ้าเป็น N มันจะเป็น PV โหมดนะฮะออกมาก็ จะเป็น ตัวนี้นะฮะ Standby PV โหมดนะครับ120ถึง180 โวลต์นะครับ ก็การตั้งค่าง่ายๆเลยนะฮะไม่ยาก นะสามารถเข้าไปเซตได้ อันนี้แบต auto limit นะฮะก็คือ เป็นระบบกันย้อนนะครับอันนี้ N คือไม่เปิดนะฮะ N ก็คือไม่เปิดนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น Y มันจะใช้โหมดกันย้อนนะฮะเราจะต้องมี CT มาเสียบนะครับ ถึงมันจะทำงานนะครับ ถ้าไม่มี CT มาเสียบรู้สึกมันจะไม่ทำงานนะฮะ ก็อันนี้ผมตั้งเป็น N ไว้นะครับก็คือไม่ใช้ยังไม่ใช้กันย้อนนะฮะ มีเท่านี้นะครับ สำหรับการ เซตค่านะฮะเดี๋ยว ไหนๆก็แกะมารีวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบรันให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา ตัว หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมาแปลงเป็นไฟ DC สัก100 กว่าโวลต์นะฮะเพื่อทดสอบรันให้เพื่อนๆดูตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ ที่มีแรงดัน120โวลต์ขึ้นไปตอนนี้ผมไม่มีไม่สามารถใช้แผงทดสอบให้ดูได้แต่ว่าเดี๋ยวผมใช้แหล่งจ่ายไฟอื่นๆที่มันมีไฟประมาณ100กว่าโวลต์มาทดสอบรันให้ดูนะครับ ครับ เรามาทดสอบรันกันนะครับ ผมใช้หม้อแปลง นะครับแล้วก็ชุด Rectify ของ คือเป็นหม้อแปลงเครื่องเสียงนะฮะจะมีแรงดัน DC ออกอยู่ที่บวกลบ100ราวๆ140โวลต์นะครับ ป้อนเข้าไป ที่ Input นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ผม บอกผิดไปนะฮะ ตัวหน้าจอ ในส่วนของ LED backlight ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่ตั้งเวลาหน้าจอดับนะฮะ มันเป็นตั้งค่าแสงสว่างหน้าจอนะครับ นี่นะครับ เป็น ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ นะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีการกดปุ่มใดๆมันจะดับเองนะครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีมันก็จะดับไปนะฮะแล้วเราก็ต้องมากดปุ่มใหม่มันก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะลองรันกันดูนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะฮะเพื่อจ่ายไฟเข้าไปประมาณ100 กว่าโวลต์นะฮะ นี่นะฮะเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับแรงดัน PV มาแล้วนะฮะ146 โวลต์นะครับ รีเลย์10 วินะฮะนับถอยหลัง10 วิเริ่มรันแล้วนะครับ นี่นะฮะขึ้นแล้วนะฮะ200 กว่าวัตต์ อยู่ที่280 วัตต์นะฮะ น่าจะได้อยู่เท่านี้นะฮะเพราะว่า ตัวชุดหม้อแปลงตัวนี้แรงดันอาจ จะต่ำไปนิดนึงนะครับมันก็ดึงตกลงมาที่113 โวลต์นะฮะได้กำลังการผลิตอยู่ที่200 กว่าวัตต์270 280 วัตต์นะครับ แรงดัน มันมีแค่140นะผมไม่มีภาคจ่ายไฟที่มีแรงดันสูงกว่านี้แล้ว นะครับ นี่นะครับมันก็เริ่มขึ้นไปประมาณ280เกือบ290แล้วนะ กระแสอยู่ ที่ 2.8 แอมป์เดี๋ยวเราลองวัดกระแสกันหน่อยนึงว่ามันแจ้งตรงหรือเปล่านะฮะกระแสทาง Input DC 2.76 นะฮะ ก็ตรงนะครับของหน้าจอแสดง ทศนิยม1ตำแหน่งนะฮะแสดงที่ 2.8 นะครับก็แสดงผลกระแสได้ตรงแรงดันตรงหรือเปล่า วัดแรงดันดูหน่อย นะครับ มิเตอร์หน่อยหนึ่ง113 โวลต์114 โวลต์นะครับ แรงดันก็แสดงได้ตรงนะฮะแรงดัน PV ก็แสดงได้ตรงนะครับมีตัววัดอุณหภูมิ อุณหภูมิอยู่ที่36องศานะครับ ในส่วนของการ limit กำลังนั้นมัน limit ได้เฉพาะ ของแบตเตอรี่เนาะเดี๋ยวผมลองดู แบต auto limit ไม่มั่นใจว่าในส่วนนี้มัน limit ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวลองปรับดู ปรับไว้สัก100 วัตต์นะครับผมไม่มั่นใจว่ามัน limit กำลังของแผงได้ไหม100 วัตต์ ไม่ลงนะครับ limit แผงไม่ได้ limit แบตได้อย่างเดียว ถ้าเราไปเปิด limit นะฮะลองดูนะฮะ เพราะว่าใน limit มันไม่ได้เปิดด้วยนะครับ auto limit limit ไม่ได้นะครับ limit กำลัง จากแผงไม่ได้นะฮะ จะ limit ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้หมวดแบตเตอรี่เท่านั้น เพราะว่าหมวดพวกนี้มันเป็นหมวดแบตทั้งนั้นเลยนะฮะ มันเขียนว่าแบตทั้งนั้นเลยก็คือเราต้องใช้ แบตเตอรี่ CP กิจ เป็น Y นะครับถึงจะ limit พวกนี้ได้ อันนี้คือ limit ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้วัตต์มันก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ อยู่ที่300กว่าวัตต์แล้วนะครับ แสอยู่ที่3แอมป์ ก็โอเคนะฮะทดสอบไว้ คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ ที่ จะจ่ายไฟทดสอบได้นะครับ ก็มีหม้อแปลง ลูกนี้ มันก็จ่าย พลังงานได้ไม่เยอะจ่ายแรงดันได้แค่ประมาณ140โวลต์นะครับ ก็ ผลิตได้อยู่ประมาณ300วัตต์นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะนำไปติดตั้งนะครับเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้ว ผมจะทำคลิป รีวิวการใช้งานให้ดูนะฮะรีวิวการใช้งานจริงนะครับว่า4แผงเนี่ยนะฮะแต่ผมยังไม่รู้นะว่าผมจะซื้อแผงกี่วัตต์มาใส่ นะครับต้องไปดูก่อนว่ามันมีแผงแต่แผงที่เหมาะสมนะฮะก็คือแผง300วัตต์300วัตต์4แผงก็ 1,200 วัตต์นะครับเผื่อนิดหน่อยก็คืออาจจะใช้แผงที่330วัตต์นะครับ หรืออาจจะใช้350วัตต์แต่ว่า มันวัตต์แผงมันก็เกินตัวกิจนะฮะแต่ตัวกิจตัวนี้นะครับ ถึงวัตต์แผงจะเกินแต่ว่า limit ของมันก็คือไม่เกิน 1,200 วัตต์นะฮะก็คือจะใช้แผงกี่พันวัตต์ก็ไม่รู้นะฮะ มันก็ผลิตได้แค่ 1,200 วัตต์นะครับตามสเปคสูงสุดของมันก็คือไม่เกินนี้นะครับ จะเกินหรือเปล่านั้นก็ยังไม่รู้นะฮะเพราะผมก็ยังไม่เคยเดี๋ยว มาติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันตอนที่ติดตั้งใช้งานจริง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับมารีวิวให้ดูเบื้องต้นนะฮะ กริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ 1,200 วัตต์ แรงดัน 180 โวลต์นะฮะรับ PV 180 โวลต์นะครับใช้แบตเตอรี่ได้มีกันย้อนนะครับมีกันย้อนด้วย นะครับในราคาอยู่ที่ราวๆ 5,600 บาทสินค้าจาก AliExpress นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ